โอเค สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับโค้ชยะนะครับ สอนเขียนโปรแกรมสร้างอาชีพในบทนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงในบทที่ 26 นะ บทที่ 26 แล้วนะครับ จะจบคอร์สนะครับ จะจบคอร์สอยู่แล้วนะครับ ในบทที่ 26 โค้ชจะพูดถึงนะครับ Preprocessor Directive นะก็คือคำสั่งของตัวประมวลผลล่วงหน้า อันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวโค้ชเองเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ แต่จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบใช้ประจำเลย นะ แต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยโค้ชไม่ค่อยได้ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวโค้ชจะนะครับทำการสอน เฉพาะตัวที่ใช้นะครับ ส่วนตัวที่ไม่ใช้เนี่ยโค้ชจะยกตัวอย่าง แค่ตัวเดียวพอนะครับ ตัวอื่นจะไม่ยกตัวอย่าง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในบทที่ 26 นะครับโค้ชก็ขอฝากช่องนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ๆนะครับ มาดูคลิปนี้เลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปศึกษาอะไรตรงไหนเนี่ยคุณสามารถเข้าไปในช่องของYouTube นะครับ ก็ค้นหานะครับโค้ชยะสอนเขียนเว้นวรรคนะครับ สอนเขียนโปรแกรม แค่นี้ก็ขึ้นแล้วครับ สร้างอาชีพนะครับ คุณก็เข้าไปใน playlist ก็ได้นะครับ playlist ก็จะจัดเรียงบทเรียนไว้ให้นะ มีคอร์สฟรีๆเนี่ยที่คุณสามารถศึกษาได้ตั้งแต่บทที่ 1 ไปจนถึงในเรื่องของ C Sharp เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย 28 บทด้วยกัน คุณก็สามารถที่จะนะครับเข้าไปศึกษาได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะในช่องทางที่ 2 นะครับ คุณสามารถที่จะติดตามบนเพจนะครับ Facebook นะครับโค้ชจ๊ะเว้นวรรคสอนเขียนโปรแกรมสร้างอาชีพเช่นเดียวกัน ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับใน web site ของโค้ชนะครับ ก็คือพิมพ์โค้ชยะนะครับ .kjy.co.th นะครับ ก็จะมีหน้าตาเว็บขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะลง จริงๆมันก็ลิงก์ถึงกันหมดนะครับ ก็จะมี reference นะครับสำหรับนักเรียนนะครับของโค้ชแล้วก็มีตัวคอร์สนะครับที่เป็นคอร์สฟรีลิงก์กับ YouTube แล้วก็ลิงก์กับ ตัวเพจ Facebook นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ ทีนี้ โอเค ทีนี้สำหรับบทที่ 26 ที่เราจะเรียนกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวบทที่ 26 นี้นะครับโค้ชจะพูดถึงนะครับ ตัว Preprocessor Directive นะครับ ตัวนี้ อย่างที่บอกนะครับโค้ชจะไม่ได้ใช้แบบ อะไรมากมาย แต่จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่โค้ชใช้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างมีความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าตัว ตัวที่โค้ชกำลังจะบอกมันมีคุณสมบัติคือเอาไว้สำหรับจัด coding ของเราให้เป็นหมวดหมู่นะครับ ถ้าจัดเป็นหมวดหมู่ได้ เวลาเรามาแก้เรามาดูเนี่ยเราจะ หาง่ายแล้วก็ มันจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนตามที่เรานะครับเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นตัว preprocessor นะครับ directive มันมีอะไรบ้าง แล้วมันคืออะไรเรามาดูกันนะครับ ตัว preprocessor directive นะครับเป็นคำสั่งของโปรแกรมที่ประมวลผลที่คอมพิวเตอร์เริ่มต้นทำงาน ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับตัว preprocessor เนี่ยจะทำงานก่อนที่โปรแกรมจะสร้างนะครับ execution table file นะครับก็คือก่อนที่มันจะรันเนี่ยมันจะสร้างไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็นะโดยการเริ่มต้นนะเครื่องหมาย hash ก็คือ sharp นั่นแหละนะครับ แล้วก็สิ้นสุดด้วยการนะครับ ขึ้นเขาเรียกว่าใช้บรรทัดใหม่ในการสิ้นสุดคำสั่งนะทีนี้ตัว directive เนี่ยมีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างก็จะมี if else แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว else if นะครับ แล้วก็มี end if นะครับ define undefine แล้วก็ warning error line region end region แล้วก็ param อ่านว่าอะไรเอ่ย pragma นะครับ pragma ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะอันนี้ไม่เคยใช้เลยนะบอกตรง ทีนี้ ตัวที่ใช้บ่อย ตัวที่ใช้บ่อยแล้วโค้ชจะ ลงตัวอย่างให้นะครับ ก็คือจะมีตัว region กับ end region ตัวนี้เนี่ยเป็นการใช้การกำหนดขอบเขตหรือส่วนของโค้ดนะครับ ใช้ควบคุมเขาเรียกว่าใช้ควบคุมคู่กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสิ้นสุดของ region ในตัวนี้เราสามารถที่จะครอบโค้ดส่วนที่มันทำงานร่วมกัน หรือว่าเป็นคำอธิบายหรือว่าเป็นกลุ่มของโค้ดกลุ่มหนึ่งที่ เราจัดหมวดหมู่ไว้ แล้วเวลานั้นเราสามารถที่จะย่อมันเพื่อที่จะให้ไม่ให้โค้ดมันยาว สมมุติว่าโค้ดมันมีเป็นพันๆหรือว่าหลายๆพันบรรทัดเนี่ย เราจำเป็นจะต้องจัดกลุ่มพวกนี้ให้ดี ไม่งั้นเนี่ยเราจะหายากนะครับ เราจะหายากนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ โค้ชก็จะยกตัวอย่างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือการประกาศตัว macro นะครับ define ตัว macro define เนี่ยก็จะมีตัว define กับตัว undefine นะครับ ตัว macro define เนี่ยจะเป็นตัว directive ที่ใช้ในการนะครับกำหนดหรือว่ายกเลิก symbol นะครับ symbol ก็คือ ตัวที่กำหนดขอบเขตของโปรแกรม โดยรูปแบบแล้วนะครับก็จะมี sharp แล้วก็ตามด้วย keyword ด้วย define หรือว่า undefine นะครับ ก็จะตามด้วยชื่อที่เรากำหนด หรือว่า symbol name นั่นเอง อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็น define นะครับ ตัว debug นะครับ แล้วนะครับการ define นี้จะต้องอยู่เหนือตัว using ทั้งหมดนะครับ ก็คืออยู่บนสุดของไฟล์นั่นเองนะ ถ้าเราไปประกาศด้านล่างเนี่ย มันจะไม่ได้นะ มันจะ error นะครับ มันจะ error อ่ะทีนี้มาดูต่อไปนะครับ ตัว conditional นะครับ inclusion นะครับ ตัวนี้จะเป็น if else if แล้วก็ else แล้วก็ end if ตัวนี้เดี๋ยวโค้ชจะลองเขียนตามนี้นะครับ ให้ดูนะตามนี้ให้ดู ซึ่งโค้ชจะยกตัวอย่างเฉพาะ if นะ ตัวอื่นๆเนี่ย ตัวอื่นพวกนี้จะไม่ยกตัวอย่างนะเพราะว่าโค้ชไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้ ถ้าใครจะใช้เนี่ยก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีตัว region ตัวนี้ใช้นะครับ ใช้บ่อยมาก ตัวนี้ใช้บ่อยมาก if ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนมากก็จะใช้ if แบบปกติ จะไม่ได้ใช้ if แบบ debug อะไรอย่างนี้หรอกนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็ใช้ ตัวนี้ใช้บ่อยเลย นี่แหละที่เป็นการกำหนดขอบเขตของโค้ดให้มันดูแบบง่าย เมื่อมันมีโค้ดยาวๆๆไปเยอะๆนะครับนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะมาเปิดตัวนะตัวเดิมของเรา Visual Studio ขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่ OOP เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะทำการคอมเมนต์คอมเมนต์เลย นี่ แล้วก็ดันลง นี่เป็นตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมของเราเราก็จะคอมเมนต์เรื่อยๆ อย่างนี้แหละนะยาวมากเลยนะเนี่ยหลายบทแล้วนะครับอ่ะทีนี้คนใหม่ๆก็ไปย้อนดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้โค้ชจะทำการประกาศตัว define ก่อนนี่แหละมันเยอะนะมันเยอะ เราก็ต้องเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะ ด้านบน ทีนี้โค้ชบอกว่ามันจะต้อง define ก่อนตัว using system นะครับ ก็คือเราจะใช้คำสั่งนะครับ define นะครับ sharp หรือว่า hash define แล้วก็ตามด้วยนะครับ debug debug แล้วก็อีกตัวหนึ่งโค้ชก็จะประกาศนะครับ define เป็นเรียกว่าเวอร์ชันเวอร์ชันแล้วกันเวอร์ชัน2อ่ะโค้ชจะ define เวอร์ชัน2ไว้ติด cap lock define เวอร์ชัน2ไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวโค้ชจะไปเขียนนะตัว if อ้าวเดี๋ยวนะ music มันหยุดดังอยู่แต่เบาอ่ะทีนี้ตัวdefine เมื่อกี้อูยาวอยู่ไกลนะครับ โค้ดก็จะเขียนนะครับตัว if ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก if แล้วก็มี IntelliSense ขึ้นมาให้เราด้วยนะ เรากดเลยแท็บๆนี่เพื่อไม่ให้การเสียเวลา นี่มันก็จะมี if แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขนะเงื่อนไข ทีนี้ยกโค้ดยกตัวอย่างก็คือว่าโค้ดจะเอาเป็นตัวที่โค้ดไม่ได้ define ขึ้นมา แต่ว่าโค้ดจะทำการเหมือนเรียกใช้งานมันเรียกใช้งานมัน มันจะไม่ error นะ แต่ว่ามันจะไม่เข้าไปทำงานในส่วนที่ เราทำการเรียกมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโค้ชจะทำการ if ด้วยนะครับตัว define ที่ ไม่มีการประกาศก็คือเวอร์ชัน1 underscore 1 นี่นะครับ แล้วก็ ตัวเอาตัวแรกเอาตัวให้มันแบบเห็นชัดก่อนก็คือ debug debug นะ debug นี่คือเรา define ไว้ด้านบนนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้เราจะ console นะครับ console dot write console dot write line อันนี้เราจะเขียน ว่านะครับ debug mode นี่เป็น debug mode มันก็จะเข้ามา อันนี้มันคือมีการ define นะเอาไว้นะครับ อันนี้ format control kd เนี่ยมันจะไปอยู่ข้างหน้านะ ถ้าเป็น sharp อย่างเงี้ย มันจะไปเลื่อนไปอยู่ข้างหน้านะครับ ตาม format ของมัน มันไม่เหมือน if ปกติ ถ้า if ปกติมันจะอยู่หลังปีกกานะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ทีนี้เดี๋ยวเราลองรันดูนะ มันก็จะ ทำการ เข้าสู่นะครับตัว preprocessor ก็คือจะเข้าสู่โหมดตรงนี้นะครับ เป็นโหมด debug mode นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะ สามารถที่จะทำงานใน ส่วนของ debug ตรงนี้ได้นะ แต่ทีนี้เราก็จะทำการ ใช้คำสั่งอีกตัวหนึ่งจะเป็น else if ตัวนี้นะครับ เราจะมาเช็คว่า เวอร์ชัน เป็นเวอร์ชัน1 หรือเปล่านะครับ เป็นเวอร์ชัน1 หรือเปล่า หรือว่า เนี่ย อันนี้เรา ก็จะเพิ่มเงื่อนไขนะครับ ตัวนี้ if นี่เขียนเหมือนกับที่เราเคยเรียนมาเลยนะครับ ก็คือ สามารถใช้เครื่องหมาย and หรือว่า or นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือและนะครับ ส่วนอันนี้ เราก็จะ else if แล้วก็จะเอา console ตัวนี้มา ก๊อปมาเลยนะครับ แล้วก็จะเขียนว่า เวอร์ชัน1โหมด นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็น ตัว เวอร์ชัน2 and ไอ้ก๊อปมาเลยดีกว่า ตัว and นี่เราจะใช้เหมือนกันเลยนะครับ and debug ซึ่ง debug มันจะเป็น true หมดเลยนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูว่าถ้าเกิดว่าเราประกาศโดยไม่เราเรียกโดยไม่ที่ define นะครับ เราไม่ define ตัวเวอร์ชัน1เดี๋ยวนี้ นะครับ โปรแกรมมันจะ ออกมาลักษณะยังไง เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ ตัวนี้ ชุดนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับตัวโปรแกรมเนี่ยจะเข้าตัวเวอร์ชัน2นะเวอร์ชัน2โหมดนะครับก็คือตัวบรรทัดนี้นั่นเองนั้นตัวเวอร์ชัน1เนี่ยเราไม่ได้ define ไว้แต่ว่าโปรแกรม ก็ทำงานได้แต่ว่าไม่ error นะครับโปรแกรมทำงานได้ไม่มี error อะไรเพราะฉะนั้นมันก็จะแต่ว่ามันจะมาทำงานในส่วนของที่เรา define ตามเงื่อนไขนะครับซึ่งมีตัว debug กับตัว เวอร์ชัน2ที่เราทำการ define ไว้ด้านบนนะทีนี้ อย่างที่บอกอันนี้ บอกตรงๆว่าโค้ดไม่ได้ใช้เลยนะ ตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ใช้เลย แต่ว่าตัวที่ใช้บ่อย เรามาดูตัวที่ใช้บ่อย ตัวที่ใช้บ่อยเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ region นี่แล้วมันก็จะคู่กันนะครับก็คือ end region นะครับ สองตัวนี้เอาไว้ทำอะไร อันนี้สมมติว่าเป็นโซนที่โค้ชเอาไว้ประกาศ variable เป็นตัวประกาศตำแหน่งที่ประกาศตัวแปรยกตัวอย่างเช่น int นะครับ i นะครับหรือว่า double หรือประกาศอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ด้านบน บนสุดเนี่ย อย่างนี้ มันก็จะเป็นโซนนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวเครื่องหมายลบนะตัวนี้มันสามารถที่จะย่อได้นี่ ตัวนี้คุณพิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับโดยปกติเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็นะโค้ดก็จะแบ่งอย่างนี้นะ เป็น region ตัวที่2ก็คือตัวนี้จะเป็นmethod สมมุตินะ method หรือฟังก์ชันนะครับ end region ตัวนี้ก็จะเป็น public สมมุติว่าstatic method บวกนะครับ อันนี้สมมุติเฉยๆนะ ไม่ได้ใช้จริงนะครับตัวนี้ return a บวกกับ b static ไม่ได้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นี่เป็นโซน method ซึ่งมันมีถ้ามีหลายอันนะครับก็เป็นอะไร อย่างนี้ นี่ถ้ามีการทำงานมี method หลาย method เราก็สามารถที่จะ แบบนี้ได้นี่แบบนี้เลย อันนี้สมมุติเฉยๆนะมันอาจจะเป็น อ่ะ อย่างนี้ ทีนี้เวลานั้นน่ะเราสามารถที่จะย่ออย่างนี้ได้เห็นไหม โค้ดเรามันจะแบบไม่ยาวอ่ะมันจะย่อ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 เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนหรือว่าทำงานจริงเนี่ยโค้ดมันจะเป็นพันๆบรรทัดเนี่ยเราก็จะ โค้ดจะใช้ตัว region เนี่ยในการกรุ๊ปนะ group zone เลยก็คือเวลาเราดูเนี่ยมันจะง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ฝึกใช้ตัวนี้นะแล้วคุณจะสบายตามากๆนะเวลาโค้ดแก้โค้ดก็มาดูว่าโอเคจะแก้ตรงส่วน method ก็จะเปิดมานะครับแล้วก็มาหาดูว่ามันตัวไหนนะเนี่ยมันจะง่ายแล้วมันจะดูแบบว่าสบายตามากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะในส่วนของ บทที่ 26 ก็คือในเรื่องของการเขียนตัว เรียกว่าอะไรอ่ะตัว preprocessor นะครับ directive นะ preprocessor directive ก็อย่างที่บอกเราก็ใช้อยู่ประมาณนี้แหละ เราก็ใช้อยู่ประมาณนี้ไม่ได้ใช้ เยอะแยะมากมายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ สั้นนะครับสั้นมาก15นาที16นาทีก็จบนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปฝึกไปทำดูนะครับแล้วลองทำความเข้าใจดู ในส่วนของ region แล้วก็ end region นะครับเพื่อที่จะเอาไปจัดระเบียบ coding ของเรานั่นเองนะ แล้วก็เวลาเราทำงานเป็นทีมมันก็จะ มาอ่านอะไรเนี่ยได้ง่ายด้วยนะครับเพราะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็โค้ชก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ